ชีวิต ‘ตี๋ ดอกสะเดา พลิกเป็นพ่อค้าอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน แต่ตอนนี้ก็ยังงานแน่นแบบไม่มีที่ว่างเลยสำหรับ ‘ตี๋ ดอกสะเดา หรือชื่อจริงบุญทอง หาญจางสิทธิ์ นักแสดงอารมณ์ดีที่นอกเหนือจากอาชีพเบื้องหน้าในวงการบันเทิงแล้วนั้น แท้จริง ‘ตี๋ ดอกสะเดาเป็นเจ้าของกิจการไอติมทอด ‘ตี๋ ดอกสะเดาที่เจ้าตัวมายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว แถมกิจการนี้ก็ไปได้ดีกับจุดเริ่มต้นการจำหน่ายไอติมทอดที่บอกเลยว่าเริ่มต้นจากศูนย์ กว่าจะมีวันนี้ทำเองทุกขั้นตอน โดย ‘ตี๋ ดอกสะเดาเผยว่าที่เขาบอกว่าร้อยล้านใช่ครับ เพราะว่ามีร้อยกว่าร้านที่ซื้อแฟรนไชส์ผมไป เริ่มต้นจากที่ทำสิ่งนี้เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ผมมีรายการประจำอยู่ สี่ถึงห้า รายการ แล้วอยู่ๆ ถึงเวลาที่เขาเปลี่ยนผังรายการ แล้วรายการมันก็ค่อยๆหายไป เหลืออยู่แค่สองรายการ แล้วรายจ่ายของเรามันเยอะ แต่รายรับของเราน้อยลงไป ผมเครียดมากเลยนะครับตอนนั้น เราก็ทำอะไรดี เพราะพี่คนอื่นๆเขาก็เริ่มมาเป็นพ่อค้าแม่ค้ากัน ผมก็นั่งคิดๆ แล้วลูกคนกลางเขาบอกเราว่าพ่อทำไอติมทอดจำหน่ายสิ เราก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ไม่เคยกิน เขาก็พาไปกินก็อร่อยดี เราก็เลยไปซื้อสูตรจากแม่ค้าคนนั้น แล้วเขาก็ให้เรา เราก็ไปเรียนเรียน แล้วเราก็มาเปิดร้านแล้วก็เป็นเจ้าของเอง มีคนมองว่าเป็นตลกตกอับ มีบางทีเรามายืนทำจำหน่ายเอง คนบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วเหรอต้องมาทำแบบนี้ บอกคนทำไมต้องมาแย่งอาชีพคนอื่นเขาอีก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมดา เขาก็สามารถที่จะคิดได้ เพราะมันเป็นรายรับเสริม มันไม่ใช่ว่าเราตกอับหรืออะไรหรอก คือแค่ขยันแค่นั้นเอง ไม่อายทำกินด้วยครับ ถ้าอาย คงไม่มายืนทอดเอง มันเป็นความสุขความสนุกกับการได้ทำและเป็นการทำงาน เพราะอาชีพพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ได้หลายตังค์เลย ดีกว่าคนทำงานอีกด้วย เดี๋ยวนี้ยิ่งออนไลน์จับเจ็ดหลักกันได้แล้ว ดูถูกกันไม่ได้นะ ซึ่งตอนนี้งานในวงการก็ยังมีอยู่ครับ ทำงานเกือบทุกวันเหมือนกันครับ ช่วงนี้ไม่ขาดงาน มีงานเรื่อยๆ อันนี้หมดไปอันไหนก็เข้ามา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ